ตายนะเนี่ย กรรมครับคำหยาบผมจะไม่พูดครับผมจะไม่พูด หืมใครเข้าไปข้างใน อะไร หนานี้ กูไม่เอา เดี๋ยวท็อตเดี๋ยวละท็อตท็อต อืมได้ท็อตแล้วครับ ท็อตท็อตปุ๋ยใช่ไหมไม่ใช่นะคุณอะไรอ่ะคนคนละท็อตแล้ว ข้างล่างจะมีอะไรทำไมมีเทียนอย่างนี้ด้วยวะเดี๋ยว ขอปักก่อนแบะ โอ้เทียนนี้เหรอ เว็บ เว็บอ้าวไม่แว็บด้วยโอ้โห เลนทิ้งเลย นี่ก็ทิ้ง อะไรเหรียญไม่เอา โอ้ยมีเหรียญตั้งเยอะแล้วไม่เอา ป่ะต่อ อ้อ โหโอ้โหลึกมาก ลึกโคตรโคตรเฮ้ยนี่มัน สวิตช์สวิตช์ไฟ เดี๋ยวยังไงอะแบะอ๋อแบะเป็นการปิดนะครับโบะเป็นการเปิดครับโบะบิทุย อุ้ยตัวอะไรตัวอะไรปักช็อตก่อน อือบวกบูบูบอกแล้วผมเป็นพวกบูครับ สายบู เวลาเล่นเวลาเล่นสิบสองหางที่ไรอยู่อยู่ข้างหลังชาวบ้านของทุกที อ่ะ มาดิ อือ อือ เดี๋ยวผมขยับไปไม่ค่อยได้นะ อย่าให้ผมขยับไปได้นะ ทุบผนังผนังไม่ได้นะครับเพราะว่า มันในนี่เขาเรียกว่า อืมเปิดไฟ อ้อเอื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 ้อบินไม่ขึ้นเอื้อเอื้อโอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชมครับเห็นอะไรข้างล่างไหมครับเดี๋ยวปักท็อตก่อนอืมเดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็น เดี๋ยวไม่เห็นไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวบูไม่มันอืมบูอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้โหข้างล่างเยอะกว่านี้อีกบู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 มามาดิมึงมาดิมามามา บูบูบูโอ้เย่ กุญแจได้สักดอกไหมเนี่ยกู บูอยู่นั่นแหละ โอ้โห บูทิ้ง อ่า อ่าขึ้นก่อนขึ้นขึ้นขึ้นไม่ขึ้นไม่ได้บิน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 หลบบินหลบนี่บินโฉบ จ้องหน้าหาเรื่อง ออกออกโอ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงจัง กำครับขอโทษครับเมื่อกี้มันเป็นคำหยาบ หยาบคาย โอ้ยเต็มไปหมดพื้นที่เรา คอก็บอกว่าไม่เอาคอเกตเยอะแล้ว เออนี่ค่อยทำใหม่ เฮ้ย คอเกตก็บอกว่าคอเยอะแล้วคอเยอะแล้ว ยังจะมาคงมาคอเดี้ยเดี้ยนี่โอ้โห โอ้โห โอ้โห ขอหน่อยเถอะ เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เดี๋ยว นี่ สว่างนิดนึง โอ้โห เยอะว่ะ นี่นี่นี่ยิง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  เอาโหมาโผล่ตรงที่กูอยากจะยืนแม่ มันก็เยอะจังเลย อืม ได้แล้วกุญแจทอง ได้แล้วได้แล้ว มาดิ มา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  มาดิ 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 ไล่ยิงเลย เยอะนัก เยอะนัก เยอะหนา มาจากไหนเยอะแยะ มาจากไหนเยอะแยะวะ โอ้โห แม่งเยอะชิบ ห้องโถงใหญ่ไงวะเนี่ย อุ้ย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  ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับ เพราะผมจะบูแล้วครับ See you again next เจอ เจอ เจอปืน